ตอนอีลิสถูกลักพาตัว
เออเออเอ้ยเออเฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่เราถึงจะหยุดพักกันบ้างอะฮะ
ทำไงได้ล่ะรถเรามีเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ ที่ต่อไปที่มีคริสตัลเราต้องเดินทางต่อไปอีกสิบวันเนอะ
เออ
แต่ฉันสุดจะทนแล้วนะเราเดินทางมาตั้งสามวันก้นฉันระบมหมดแล้ว
พวกเราไม่มีทางเลือกนะบอกก้นเธอให้ทนหน่อยสิ
ฉันเข้าใจหัวอกเธอดีนะแต่ขืนทำแบบนี้เราจะแย่ซะก่อนนะหรืออยากจะรีบหาให้เจอจะได้รีบกลับไปหาแม่ใช่ไหมล่ะ
ฉันน่ะไม่ได้หาคริสตัลเพราะเหตุผลนี้หรอกนะ เธอเองนั่นแหละที่สนใจเรื่องอื่นน่ะ
เรื่องอื่นเหรอ
ก็ที่เราไปต่อสู้กับดรอาบิสปู่ของเธอไง
ว่าไงนะ
ริกพูดแรงไปแล้วนะ
โอ้โห
จอดตรงนี้แหละฉันจะลงตรงนี้
ฟาร่าเธอพูดถูกละเราควรจะพักกันสักประเดี๋ยว
ไม่ต้องแล้วนะไม่เห็นมีใครทำท่าอยากจะพักเลยจอดเถอะฉันจะลงตรงนี้
อืม
ถ้าต้องไปต่อกับริกฉันคงขาดใจตายแน่
โถ่
ตามใจกันแล้วกัน โซรอนไปกันเถอะ
อิลิสล่ะ ชัยโย
ชัยโยชัยโย
ชัยโย
ว้าสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ชัยโย ฮ่า ฮะ
ฮ่าดีจังเล
ชัยโยชัยโยเย้
ย
เย้เย้
ซิงทีนี้จะได้เจอพ่อแม่แล้วใช่ไหมใช่แล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ฮะมันขยับแล้ว
ฮะรีบหนีเร็ว
โอ้ยเจ็บจังเลย
น้อยนี่หลุมพรางเหรอเนี่ย
พวกนั้นคงจะเล่นซนกันนะ
ไอ้พวกนั้นน่ะเหรอโซรอนแวะไปที่เมืองนี้ก่อน
ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
เออนี่ จะเข้าใจผิดนะฉันแค่จะไปสั่งสอนเด็กพวกนั้นหรอกนะ
จะรีบไปขอโทษฟาร่าใช่ไหมล่ะ
ฮะโซรอนโถ่
<laughs>
อืม ไปสำเร็จสินะเนี่ยฮะ
ไม่ต้องห่วงนะคราวนี้วางใจได้เลย
ช่วยทีนะ
มันเป็นรถถังที่ทรงพลังกว่าที่คิดต้องขายได้ราคาดีแน่
เออ นั่นสินะต้องขายได้
เรื่องที่เราจะไปสู้กับด็อกเตอร์อาบิสปู่ของเธอไง
ฟาร่าเป็นหลานของดรอาบิส ดรอาบิสเลือกเธอเป็นทายาทผู้สืบทอดนะ
ไม่จริงแกไม่ต้องมาหลอกฉันหรอก เออ ฮะ เป็นอะไรไปคะ ฮะ พี่สาวไม่สบายเหรอ เออเออ
ไม่เป็นไรแน่เหรอ
อ๋อได้แล้วครับขอบคุณมากนะครับวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ซื้ออะไรไหมครับ
ไม่ซื้อหรอกค่ะ
ดีครับ
นี่นี่ยายฟาร่าหายไปไหนของเขาเนี่ย
นั่นสิถ้าเป็นห่วงเขาก็ไม่น่าจะพูดแบบนั้นน่ะ
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นนะ
<laughs> ทั้งๆที่เป็นห่วงฟาร่าแต่ยังกลบเกลื่อนว่าจะไปสั่งสอนพวกเด็กๆอีกเหรอ
ก็เขาเป็นผู้หญิงนี่นะจะทิ้งเขาไว้คนเดียวได้ยังไงกันเล่า ไม่รู้ไปไหนแล้วนั่นเนี่ยโถ่เอ้ยเรายิ่งไม่มีเวลาอยู่ด้วย
อืม ฮะ หืม
เด็กผู้ชายที่ลงจากรถถังไปเมื่อกี้เนี่ยถูกพาตัวส่งไปโรงพยาบาลแล้ว
เอ๊ะว่าไงนะ แล้วนี่ ไป เขาอยู่โรงพยาบาลไหนเหรอ
เดี๋ยวฉันจะพาไปเอง
ไปทางนี้ไปทางนี้ หายไปไหนของเขาแน่
แต่ว่าก็น่าจะอยู่เมืองนี้นะ
ยังไม่ถึงอีกเลยเนี่ย
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ โอ้โอ้
อุ้ย
ฮะ ฮะ
ริกรถ
โซรอน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเห็นเขาว่านายเข้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ฮะ
เอองั้น คนที่เข้าโรงพยาบาลก็คือรอสนะสิเนี่ยฮะ
พูดเรื่องอะไร
เอ๊ะ ไปไหนแล้วเนี่ย เด็กคนนั้นหายไปไหนซะแล้ว แย่แล้ว
มีอะไรเหรอโซลอน
มีอะไรเหรอโซรอน
เราโดนมันหลอก มันขโมยไปแล้ว
ขโมยอะไรอ่ะ
ขโมยอีลิสไป
ฮะเออว่าไงนะ เด็กพวกนั้นน่ะเหรอ ฟาร่าก็หายตัวไปทีนี้ก็อีลิสอีก รู้งี้เราไม่หยุดพักก็ดีอะ
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นเลยนะ
ใช่รัฐพูดถูกแล้ว
มาแล้ว
ฮะ อะเดี๋ยวก่อน ฮะฮะ
แล้วแล้ว
แล้วเร็วเร็วเร็ว
อ้า
อ๋อ
รีบบอกมาเดี๋ยวนี้นะเอาอีลิสไปซ่อนไว้ไหน
ฮะ
ฮะโอ้ย
ฮะโอ้โอ้โอ้
โถ่
รีบหนีแล้วมี
โอ้ย
ค่ะ
หยุดนะ
อ๋อ
เออเออ
นี่ รถถังของพวกเราอยู่ที่ไหนพวกเธอรู้ใช่ไหม
รถถังอะไรอ่ะเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืม
จริงๆนะคะ
เอาแล้วเข้าใจแล้วฉันน่ะจะเชื่อเธอแล้วเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้บ้างไหมเนี่ย
อ้าคนนี้เหรอฉันรู้ค่ะ
ใช่เขาอยู่ที่ไหนช่วยบอกเราหน่อยสิ
เป็นแผนของพวกนายหมดเลยใช่ไหมอภัยให้ไม่ได้ละ
ริกพวกเขาเป็นเด็กนะ
เอ้ย
นี่บอกเรามาเถอะนะ
พวกเราจะไปขอโทษเขายังไงล่ะ
เฮ้ พี่สาวน่ะเหรอ
ใช่เราเคยพูดไม่ดีกับเขาไว้
ตกลง งั้นตามผมมา อ่านี่ไง ฮะ
ฮะฟาร่า
ริก เขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษพี่หนูก็เลยพามา
โอ้ คือว่าฉันไม่ได้พูดซะหน่อยนะ
ฮะ เอออืม
โอ้ยโถ่
กลับไปเถอะฟาร่าลิกก็ปากแข็งไปอย่างนั้นเองอะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ปากแข็งลูกนะจะบอกให้โอ้โอ้ย
รีบไปกันเถอะนะลิกเขาขอโทษแล้วล่ะนะ
ขอโทษอะไรกันเล่า
อย่าปากแข็งเลยนะฉันรู้นะว่านายน่ะคิดถึงเขาฟาร่ากลับไปกับเราเถอะนะ
อืม อ๋อ
ฉันไม่กลับหรอก
ทำไมล่ะ
อืมอื
เพราะฉันไม่มีค่าพอที่จะช่วยโลกนี้ไว้
แต่พวกเราอะสู้ด้วยกันมาถึงขั้นนี้แล้วนะ
แต่ว่าฉันเป็นหลานของดรอาบิส คนที่วางแผนหวังจะครองโลก ที่จริงอะริกพูดถูกแล้วล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ
ริก
หืม
แล้วสิ
ตามใจก็แล้วกันนะแต่เธอช่วยถามเด็กๆพวกนี้หน่อยได้ไหม
เอ๊ะเออ
เขาขโมยอิลิสไปไว้ที่ไหนเราจำเป็นต้องมีอิลิสเพื่อช่วยโลกนะ
เอ๊ะ ดาร์คพวกเธอรู้เรื่องด้วยเหรอ
อ่าคือว่าเราเออคือ
ห้ามบอกเขานะไม่งั้น เราต้องแย่แน่เลย เออฟังนะ รถถังคันนั้นมันสำคัญต่อพวกเรามากนะ หนูไม่รู้
ฮะ
ดาร์คซิงเป็นคนขโมยมาใช่ไหม ดิกสงสัยว่าอีลิสอาจจะอยู่ที่บ้านของซิงก็ได้นะ เป็นโรงงานร้างอยู่ที่นอกเมืองอ่ะ พี่คะ เลิกร้องไห้ซะเถอะจ้า
ขอบคุณนะฟาร่า
เออเออ
ฮะอ้าวเฮ้
เออ เอ๊ะ
ไม่เป็นไรนะจ้าทุกคนไม่ต้องร้องนะ
ไปกันเถอะ
ไว้ได้อีลิสคืนมาแล้วจะรีบกลับมารับ
สงสัยจะอยู่ที่นี่ละ เมืองนี้มีพวกเด็กๆที่ต้องเดือดร้อนจากภัยสงครามมากมาย ทุกคนต้องเสียพ่อแม่ไป
ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะจ๊ะ
เหมือนฉันเปียบเลย
เฮ้ยฮะ
ฮะ ฮะเออ
เฮ้ย
เออฮะ
เฮ้ยระวัง
โอ้โอ้ ระวังเร็ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
สงสัยคงจะเป็นพันแคนนอนน่ะ
แปลว่าอีลิสอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ฮะอีลิส
อ๋อฮะ
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
ย
ระวัง
เฮ้ยไอ้ไอ้บ้าจะไปไหนอ่ะไม่อยากได้เงินหรือยังไงกันอ่ะหยุดบอกให้หยุด stop อ่ะรู้จักไหม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถถังมันขับเคลื่อนเองได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยฮะ เฮ้ย เคลนนั่นไงต้องใช้ไอ้นั่น เฮ้ย ถอยไป
ฮะ
ทำไมถึงขโมยอิริสมาล่ะ
ก็จะเอามันไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อบ้านไง
ขายเหรอเฮ้ยอ๋อฮะอ๋อ
ใช่อะสิ
แกตั้งใจจะเอาอิริสไปขายอย่างนั้นเหรอ
ไม่เกี่ยวกับนายแล้วนะ ถ้ามีรถถังสีเขียวมาขายมีคนก็จะรับซื้อในราคาแสนโครเซ่
แก บอกชื่อนะว่าขายใคร
แล้วมันเรื่องอะไรกันเล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
รัดริกล่ะ
สงสัยกำลังมีเรื่องกันอยู่ในนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ฮะสิงนี่นะ
จริงนี่นะ
ทำได้ดีมากสมที่ไว้ใจ
ฮะลิกอะ
ริก มันอยู่ข้างใน
ฮะสิง ฮะสิง
อืม เอ๋
ฮะลิก
โซรอนนี่เป็นกับดักนะ สงสัยว่าเจ้านี่มันจะรู้ว่าเราจะมาเมืองนี้
เอาเอาเอา เปล่าเปล่านะเปล่าเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
อะ
อ่ะเออ
ยังไง
เออนั่นสิ
คือเออ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมทำไมถึงจ้องเล่นงานพวกเรากันเนี่ย
คือฉันน่ะไม่รู้จะพูดไงฉันเปล่านะมีคนเขาวานฉันนะ
อาบิส
ฉันได้รถถังมาแล้วนะจ่ายฉันมาสองล้านโครเซ่เนี่ย
อ๋อสองล้านโครเซ่เหรอไหนบอกแล้วว่าแสนโครเซ่ไง
จะขายเหรอจะขายรถถังงั้นเหรอ
พวกเราจะได้มีบ้านอยู่กันไงเล่า
ได้ไงเล่าไหนบอกว่าจะใช้ออกตามหาพ่อกับแม่เราไงอะ
นั่นเดไหนว่าเราจะนั่งรถถังไปด้วยกันยังไงล่ะ
พวกเราไม่ยอมอะ
เอาไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อ่ะขึ้นไม่ไล่พวกเราขึ้นไม่ไล่
ฉันไม่ได้หลอกนายนะฟังฉันก่อนสิฉันอยากมีบ้านที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันยังไงเล่า
บ้านที่อยู่ด้วยกันอย่างนั้นเหรอก็เหมือนกับพวกเราสินะ ถึงจะเห็นใจแต่ฉันก็ให้ไม่ได้หรอกไม่ว่าจะยังไง
รีบๆจ่ายมาตามสัญญาเด้ งั้นฉันจะให้รางวัลแล้วนะ <laughs> อ๋ออะไรเนี่ยนี่เหรอรางวัลไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมถึงทำแบบนี้พวกเราอุตส่าห์ช่วยพวกนายนะ
ได้อีลิสมาแล้วพวกแกก็หมดประโยชน์แล้วล่ะคิดจะฆ่ากันเหรอเนี่ย
ยิงให้มันร่วงเลยต้องสั่งสอนมันบ้าง
ใจเย็นๆก่อนริก
ทำไมล่ะ
ดูนั่นก่อนสิดูพวกเด็กๆนั่น
พวกเด็กๆเหรอ
ยังไงเราก็ไม่ยอมไปไหนอ่ะ
ใช่แล้วล่ะเราจะไปตามหาพ่อกับแม่
ถอยไปนะฉันต้องทำเพื่อทุกคนฉันต้องกำจัดพวกมัน รีบถอยไปก่อนเร็ว
เราไม่ไปหรอก
รถถังเนี่ยมันเป็นของพวกเราแล้วอ่ะ
ทุกคนฟังทางนี้นะพวกเราก็เหมือนกันเราก็ไม่มีพ่อแม่ พวกเขาตายเพราะพวกคนเลวเพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้รถถังคันนี้จัดการกับคนเลวยังไงล่ะ เราจำเป็นต้องใช้อีลิส ช่วยไม่ให้เด็กๆต้องร้องไห้มากไปกว่านี้ เข้าใจนะ ให้อีลิสไปจัดการพวกมันเถอะ
ฟาร่า
ฟาร่า
พี่คะ
ฮะพี่ครับ พี่ครับ
ถ้าพี่ร้องไห้มากๆเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ
ริกจัดการเลยไหม
ตกลง
ยอดเลยอีลิส
จัดการมันเลย
โอ้โอ้
เอ้ย
โอ้ นี่
เอ้ย
เราอยู่ตรงนี้พวกเด็กๆจะเป็นอันตรายเรารีบย้ายไปจากตรงนี้ก่อนเถอะ
สู้นะอีลิสสู้เขาเลยอีลิส
ไอ้พวกนี้มันช่างดื้อด้านซะจริงๆนะ ไม่ว่าจะยังไงอีลิสก็ต้องเป็นของเรา
โซรอนเรียกพาโทคอสเถอะ
นั่นน่ะสินะเรียกออกมาเลย พอดออกมาแล้ว พอดประกอบร่าง
นี่น่ะเหรอหัวรบที่เขาร่ำลือกันดีจัดการเลย
อ๋อ
งั้นเจอกันหน่อย
อย่าให้พวกเด็กๆตกใจนะริก
ได้ฉันจะไปห่างๆเอง
<laughs> ไม่เท่าไรหรอก
คราวนี้เอาจริงแล้วนะ
เดี๋ยว
เราจะไม่ให้ผู้ใหญ่หลอกใช้เราอีกต่อไป พวกเราต้องสู้
แล้วสักวันต้องได้เจอคนดีๆแน่นะ
ริก
เออ คือเออ คือว่าฉันผิดเอง ที่พูดแรงเกินไป ฉันไม่เข้าใจจิตใจเธอ พอฉันได้เจอพ่อกับแม่ก็เลยไม่ทันที่จะคิดถึงเธอขอโทษนะ แต่ขอให้เธอเข้าใจด้วยนะเธอมีค่าคู่ควรที่จะสู้เพื่อปกป้องโลกนี้ การต่อสู้ครั้งนี้จำเป็นต้องมีเธอมีส่วนร่วมด้วยความกล้าของเธอไง
ใช่แล้วเพื่อทุกๆคนที่นี่ด้วย
ฟาร่าขอร้องเลยนะไปด้วยกันเถอะ
จัดการคนชั่วได้แล้วสินะ
รักษาตัวด้วยนะ
รักษาตัวด้วยนะ
ลาก่อ
ลาก่อนลาก่อนแล้วมาใหม่นะ
น ลาก่อนนะ แล้วมาใหม่นะคะ
โชคดี
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะ
แล้วเจอกันนะคะ